สวนกันนะคะแล้วอันนี้เราทำจริงนะ
อ่ะ โอเค แล้วก็มา
เราก
ดันเป็น็แบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน
สวนอย่างของเรา
จริงๆนี่มันน่าจะทำสร้างบ้านได้
เป็นสวนเล็กๆนะทุกคนเอาไว้เราจะเล่นละครสั้นสั้นให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
โอ้
เพราะว่าสวนน่ะ มันไม่ได้ใช้เยอะหรอก
ทำให้มันเตี้ยๆที่ทุกคนคิดว่าเราจะเข้าได้
แบบนี้แล้วก็ลบแบบให้ ลบเป็นขนาดนะคะ
แบบยาวนิดหน่อยก็ได้นะคะ
แล้วก็อันนี้เอาให้มันใกล้หน่อย
แบบนี้เหรอไม่ได้ปะเอาแบบนี้แหละ
แล้วก็อันที่สามก็ให้มันใกล้ๆกับเพื่อนๆซะหน่อย
แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสีกันละกันนะ โอ้ใหญ่มาก ที่จริงเนี่ยใหญ่สุดอะ คือคิดว่ามันใหญ่
แบบนี้ มันอาจจะเอียงๆนิดนึงแต่ เราเล่นละครสั้นเก่งไหมเราไม่ได้เล่นเก่ง แต่เรื่องสร้างบ้านนี่ยิ่งไม่ถนัด
อ่ะ ดันออกมา ดันออกมา
แต่ถ้าเป็นเรื่องการปลูกสวนเนี่ย
โอเค แล้วเราก็มาเปลี่ยนสีนะคะ
ถนัดค่ะ
สีชมพู
แล้วก็ลบนะทุกคน เราลบผิดถูกกันไหมเนี่ย
ถูกนะ โอเค โอ้ เขาบอกว่า ขยับมานิดหน่อย โอเค โอเค ขยับมาถูกใจด้วยนะเนี่ย โอเค ถึงจะมีอันนี้โบโบนิดหน่อยอ่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ไง อันนี้คือเห็นรูด้วย โอเคค่ะ อาจจะเห็นรูนิดหน่อยแต่ว่าการสร้าง ใช่ เปลี่ยนสีด้วยจ้า อ้าว
มีคนถามว่าปลูกอะไรคะพี่ ปลูกกะหล่ำปีค่ะ
เปลี่ยนแล้วแล้วเรา
เราต้องปีบปลูกกะหล่ำปีนะทุกค
ก็
น
มาเอาอันเดิมค่ะ
คือแบบ เห็นเขาทำกันเราก็แบบ
อ้าวไปทางนี้เลยเหรอ อ๋อลืมไป
มันเป็นความคิดของเราเหมือนกัน เพราะเราอยากทำละครสั้น FC ด้วยแบบ
เราหันมาทางนี้
ซอมบี้บุกเมืองอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่คือถ้าซอมบี้เนี่ยมันต้องแบบอยู่หลังเลยอะเราก็เลยคิดว่า
โอเค
เอาเป็นครอบครัวดีกว่า เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะ
โอเค แล้วก็น้องไลบาลูกก็จะมาทำการ
คือแบบ เราต้องจัดเตรียมให้มันพอดี คนที่สร้างแบบเนี้ย คนที่สร้างอ่ะ คือเก่งมากเลย
เอาที่นอนเยอะนิดนึง
ตบมือให้เลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยแบบมีการ
โอเคค่ะแล้วก็จะมาก
พัฒนาการสร้างบ้านนะคะ ทุกคนก็คนที่สร้างบ้านเก่งอยู่แล้วเนี่ยอาจจะสร้างเก่งเช่น เราเนี่ยสร้างรั้วเองนะคะ เพราะว่าเราเลยคิดว่า
สะสีชม
เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเราจะทำละครสั้นให้เร็วๆทันใจนะทุกคนแต่เรามีคนถามว่า เคยเห็นพี่โพสต์ แบบ วิดีโอแต่ เป็นเรื่อง คือเราจะบอกว่า โอ้โห เราก็อยาก โอ้โหเป็นไงทุกคน
อ่ะ อันนี้คือยังไม่ได้เปลี่ยนสีเหรอ
สมใจไหมต้นมะพร้าวอ่ะ โอ้
อันนี้คือยังไม่ได้เปลี่ยนสีข้างนอกอ่ะ
เราทุกคน ต้นมะพร้าว อุ้ยเรารู้สึกว่าเขาชอบต้นมะพร้าวเลยตอนแรกๆจะเอาเป็นหัวหอมเช่นแครอท
เปลี่ยนสีไม่
โอ้โหไฟ ค่ะ โอ้ยจะมาบังทำไมฮะ โอเค เอาอันนี้ละค่ะทุกคนเราไม่ต้องมุดลงแค่แบบปรับให้แบบ
โอเค
มันพอดีกับ
ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน ใกล้เสร็จแล้วนะจ๊ะ อุ้ย ทำไมมันใหญ่กว่าที่คิดอ่ะ
อันนี้จะเป็นต้นคะน้านะคะทุกคนคะน้า ผักคะน้า ใครไม่กินจะโดนตบ
โอเคแบบนี้พอนะเอาเยอะนิดหน่อย
ต้องแบบเอาล่างมุดเลยนะ
ก็
ผักคะน้าสีอะไรสีเขียว ก็ต้องเป็นสีเขียวอย่างนี้ ผักคะน้า ยี่ห้อผักคะน้าคือยี่ห้อแบบที่ดังที่สุดของประเทศไทยแล้วนะ หรือเปล่า
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
ผักคะน้าราคาเท่าไหร่คะ
นี่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ
ผักคะน้าราคา 30 บาทค่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็ขอให้กดติดตามกันหน่อยนะคะก็คือ
มีคนแบบ
ผู้ติดตามไม่รู้ว่ามี
ทำตาม แบบมีคนแบบโกหกว่าอันนู้นคืออันนี้ของเราแต่ผิดเลยนะทุกคน
ทำไมเปลี่ยน
การทำสวนอ่ะ
โอเคค่ะแล้วก็อีกข้างล่างเราทำใช่ไหมอาจจะเอียงนิดหน่อยเพราะว่า
มันไม่ใช่ของคนจนนะคะ บ้านเราก็ทำสวนบ้านคนอื่นก็ทำสวน
ทำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ แล้วก็
คนทำสวนเขาเรียกว่าไม่ใช่ชาวนาชาวไร่นะ
แรก
แต่เขาเรียกว่าคนที่แบบ
เรา
รักธรรมชาติอะแบบห่วงตัวเองว่า คนที่ทำสวนนี้คือสุดยอดสุดแบบไม่แบบเก่งมาก คือทำสวนเก่งกว่าถ้าแบบสวยกว่าเรานี่คือเราจะตบมือให้ แต่นี้เราทำที่เราตั้งใจทำแล้ว ไม่สวย ไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวลบอันแรกก่อนนะคะ
มันอยู่ที่ ความพยายามของเราว่าจะทำไหม เราเคยสร้างบ้านกี่หลังแล้ว แค่หนึ่งหลังเอง ไม่บอก ไม่ได้ ไม่บอก มีคนถามว่า พี่คะแบบ การที่ทำสวนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปลูกผักปลูกพืชใช่ไหมคะ คนที่ไม่รู้จักการทำสวนอ่ะ เขาก็เรียกว่าฉลาด เขาอะต้องทำชาวไร่คนที่แบบ เห็นว่าพ่อทำสวนแล้วอับอายคนอื่นเนี่ยต้องยกย่องพ่อเขาเลยนะ ว่า พ่อ หรือแม่ใครมีแม่ที่ทำสวนก็เม้นมาได้นะคะ แบบ มันต้องมาแล้ว เราต้องลบก่อนทุกคน เพราะว่าเราต้องเอาใกล้กว่านี้นิดนึง คนน่ะ แบบนี้เลยนะคะทุกคนจะเป็น บ้านที่ร่มรื่นมากเลยนะ แบบปลูกสวนปลูกผักเนี่ยคือแบบน่ารักค่ะ เราทำไม่เก่ง มันอาจจะไม่เข้าตา ทุกคน แต่สวยนะทุกคนอะดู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 โอเคไหม เดี๋ยวจบคลิปเพียงแค่นี้เลยนะคะ